สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะ เจอกับผมที่เดิมเลยครับ บริษัทอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนครับ วันนี้มีตกแต่งรถพิเศษอีกหนึ่งคันนะฮะที่กำลังจะส่งมอบให้กับทางลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะเป็น Isuzu Mu X รุ่น Active นะครับ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นราคาประหยัดของตัว Mu X นั่นเองนะครับ ตัวเริ่มต้นแต่ ฟังก์ชันการใช้งาน ออปชันต่างๆ ต้องบอกว่าอัดแน่นในตัวนี้เลย คันนี้มีการตกแต่งให้ด้วยนะครับ ตกแต่งให้แบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ภายในมีการเพิ่มเติมในส่วนของตัวเบาะหนังให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ มีพรม ห้า ดี มีแรปหลังคาดำให้กับทางลูกค้า ความสวยงามของตัวรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ถ้าลูกค้ามีครอบครัวอีซูซุ มีญาติพี่น้องใช้อีซูซุ ก็สามารถทำเป็นส่วนลดเงินดาวได้ถึง สองหมื่น บาทด้วยกันนะครับ ผ่อนไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นสีขาวมุก ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย นะครับ มา มาดูความสวยงามของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรีวิวให้กับลูกค้าทางบ้านได้รับชมนะว่ารถคันนี้จะมีความพิเศษ มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ในส่วนของตัว Mu X ตัว Active นะครับ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เป็นตัวที่ราคาไม่ค่อยสูง ลูกค้าสามารถจับต้องได้นะครับ ลูกค้ามีรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถซื้อเจ้ารถคันนี้ได้แล้วนะครับผม ในส่วนของด้านหน้าของทางตัวรถนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector ครับ มีมาให้ในตัวเกรด Active นะครับ ตัวเริ่มต้นก็ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟ แอล อี ดี Daytime มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่เห็นไหมนะฮะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้าก็มีการออกแบบดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะครับ โลโก้ อีซูซุ สีโครเมียมขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ ด้านหน้ายังมาพร้อมตัว กระจังหน้าที่มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับ กระจังหน้านะ นี่แบบนี้เลย ในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเป็นมาจากโรงงานนะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่คันนี้ผมมีการติดตั้งไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ด้านหน้าของทางตัวรถก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหม สวยเลยนะครับ ด้านข้างของทางตัวรถนะ นี่ครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวหลังคานะครับ หลังคา ตัวนี้เห็นไหมหลังคาดำผมก็มีการแลบหลังคาให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ บันไดข้างมีมาให้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ตัวบันไดข้างมีมานะ กุญแจเป็นแบบนี้ กุญแจเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบ หมุนสตาร์ทอยู่นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวล้อแม็ก ที่ติดตั้งให้กับทางลูกค้า ลูกค้าเลือกรับเป็นล้อแม็กลาย ที อี สามเจ็ด หยอดแดงแบบนี้นะ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ โอบรัดด้วยยางดีสโตนนะครับ ตัวนี้เลยนะ ขนาดยางก็จะเป็น สองหกห้า หกห้า สิบแปด นะครับ ในส่วนของตัวครอบดุม ลูกค้าเลือกรับเป็นสีเขียวนะครับ ล้อหลังก็เช่นกันนะครับ ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดง ในส่วนของของแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดุมล้อ น็อตล้อก็เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะ คันนี้ช่วงล่างยังเป็นแบบเดิมอยู่นะ ยังไม่ได้มีการ โหลดแต่อย่างใดนะครับ ถ้าพูดถึงช่วงล่างเดิมก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วแหละนะครับ ก็ถือว่าสวยงามอยู่แล้วแหละ นี่ครับแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นภายนอกของทางตัวรถนะ ไปดูภายในกันนะว่ารถคันนี้ผมติดตั้งอะไรครับทางลูกค้านะครับ ไปดูกันเลยครับไปเลย มาดูในส่วนของภายในของตัว Mu-X Active นะครับ ว่าผมมีการเพิ่มเติมอะไรครับทางลูกค้าบ้างนะครับ กุญแจนะครับ เป็นแบบหมุนเปิดแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีตัว เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ด้วยนะครับ แผงประตูด้านข้าง ถ้ามาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นผ้านะครับ แต่ผมมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นหนัง ลูกค้าเลือกรับเป็นด้ายนะครับ ตัวด้ายจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ เช่นกันครับ ตัวเบาะ จะเป็นเบาะหนังเกรดสเปคโรงงานนะครับ เป็นหนังสีดำ ตะเข็บตัวด้ายจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะ ตัวเบาะ อ่า ถ้าเป็นตัวเบาะ ถ้าอยู่ในงบอยู่ในโปรโมชั่นนะครับ ก็จะเย็บให้ทั้งคันเลย เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ เย็บให้ทั้งคันเลยเห็นไหม สวยเลยนะครับ ของเดิมจากโรงงานจะเป็นเบาะผ้า ตัวนี้ผมมีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับทางลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะ ช่องแอร์เป็นแบบนี้ นี่จะมีปุ่มในส่วนของตัวปรับไฟหน้าสูงต่ำ แล้วก็มีเปิดในส่วนของตัวแอร์ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ปุ่ม Regen นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือจะเป็นปุ่มไฟตัดหมอกนะ อันนี้ก็มีการติดตั้งให้กับทางลูกค้า พวงมาลัยจะเป็นแบบนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นสามก้านแบบนี้ มีปุ่มควบคุม ตัวเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทนิดนึงนะ อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวคอนโซลหน้าตัวนี้เป็นบุนิ่มมาให้ นะครับ เป็นบุนิ่มมาแล้วก็ตะเข็บตัวด้ายจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะ ตัวนี้หน้าจอเครื่องเสียงเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด แล้วก็สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมออโต้เบรกโฮมีมาให้ด้วยนะครับ ภายในก็ ถือว่า โอเคเลยแหละนะครับ ไม่ขี้เหร่นะ ภายใน นะ ของเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับ ถ้าเป็นเบาะผ้าอาจจะไม่สมนะครับ ราคาของตัวรถราคาเป็นล้านนะครับผม แต่ถ้ามีการเปลี่ยนเบาะหนังแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะ แล้วก็มีพรม ห้า ดี ให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ เป็นพรม ห้า ดี นะ คุณภาพดีเลย นี่จบเลยสวยเลยครับ รถรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ แต่งแค่นี้ก็ ถือว่าครบจบแล้วแหละนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะ แล้วก็คันนี้ก็พิเศษเลยนะครับ คันนี้มันเป็นรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งอยู่แล้วนะครับ ขับเดินทางไกลได้ ขับท่องเที่ยวได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ นะครับแถวสามนี่ก็สามารถพับเบาะเรียบได้นะครับ สามารถขนของบรรทุกได้ และยังสามารถ นั่งได้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลเป็นครอบครัวนะ เดินทาง หกถึงเจ็ด คนนะครับ ก็สามารถเดินทางไปได้นะครับ ถ้าเป็นตัว Isuzu Mu X ตัวนี้นะ อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ถ้าเป็นตัว Active จะมีเพียงแค่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน จะไม่มีในตัว Active นะ ถ้าเครื่องยนต์ สามพัน มีในตัว Elegant เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว Ultimate แล้วก็ตัว อาร์ เอส นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ถือว่าครบจบในคันเดียวนะครับ โอเค ถ้าลูกค้าสนใจในรถรุ่นนี้นะ อยากจะให้ผมทำราคาหรือโปรโมชั่นของรถคันนี้ สามารถโทรมาหาผมได้หรือติดต่อมาผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปหาลูกค้าถึงบ้านลูกค้านะครับ อ่าแล้วก็ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมมีบริการจัดส่งให้ถึงลูกถึงมือลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องมารับที่โชว์รูมก็ได้นะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนครับ คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ